ส่วนช่วงนี้ค่ะยังมีอีกหนึ่งคลิปนะเขาชื่นมื่นเลยค่ะคนไทยเนี่ยไปรวมต้อนรับน้องโอปอสุชาตานะคะสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศรายละเอียดมันเบือติดตามจากคลิปนี้ค่ะ
อืม เออ อืมค่ะ
นายกรัฐมนตรีนะคะได้เปิดทำเนียบรัฐบาลในการต้อนรับคุณโอปอลสุชาตาช่วงศรีมิสเวิลด์ 2025 คนแรกของประเทศไทยนะคะต้องบอกว่าเล่นเอาทำเนียบรัฐบาลแทบแตกค่ะบรรดารัฐมนตรีข้าราชการประจำทำเนียบรัฐบาลเจ้าหน้าที่และสื่อมวลชนนะคะต่างตื่นเต้นแห่มาถ่ายรูปกันยกใหญ่ค่ะบรรยากาศก็เป็นไปอย่างคึกคักและก็อบอุ่นนะคะโดยคุณโอปอลค่ะได้มีการมอบพวงมาลัยให้แก่นายกรัฐมนตรีในขณะเดียวกันค่ะนายกรัฐมนตรีนะคะก็ได้แสดงความยินดีและพร้อมในการสนับสนุนโครงการโอปอล for Her นะคะที่เป็นโครงการเกี่ยวกับมะเร็งเต้านมของผู้หญิงค่ะโดยจะร่วมมือกันในการผลักดันให้เกิดขึ้นอย่างเป็นรูปธรรมนะคะในขณะที่คุณจูเลียมอรีค่ะประธานองค์กรมิสเวิลด์นะคะก็ได้มีการมอบพวงมาลัยให้แก่นายกรัฐมนตรีเช่นกันนะคะพร้อมบอกว่ารู้สึกดีใจมากๆค่ะที่ได้มาเยือนประเทศไทยและเห็นด้วยนะคะกับโครงการขับเคลื่อนของโอปอลซึ่งเป็นโครงการที่ดีค่ะ